การรักษาศีล ก็คือการอาราธนาปาณาติปาตาจนถึงสุรา เราเรียกว่าการสมาทานศีล การสมาทานศีลจะต้องได้รับจากพระ ท่านคงจะเคยได้ยินแบบนี้ แต่ศีลเมื่อเราจะรักษามันก็มีบางอย่างที่ไม่จำเป็นต้องได้รับจากพระ ซึ่งเทพเขียนไว้ในหนังสือแข่งบุญแซงกรรมไว้แล้ว ว่ามันมีสัมปติวิรัติกับอีกอย่างหนึ่ง ซึ่ง โดยไม่จำเป็นที่จะต้องมาพูดคำว่าปาณาติปาตาก็ได้ แค่พูดเป็นภาษาไทยว่าข้าพเจ้าขอรักษาศีลทั้งห้าข้อด้วยเถอะ ก็ถือว่ารักษาแล้ว เพราะเจตนามันคือต้องการละเว้นเพราะฉะนั้นแล้วนะครับโดยภาพรวมหลักๆแล้ว
จากการกระทำความผิด
ถ้ารักษาศีลท่านจะได้บุญเพิ่มจากการสวดมนต์ตรงนั้นอีกหนึ่งร้อยเท่า เขาไม่สวดมนต์เขาสวดมนต์แต่เขาไม่ได้รักษาศีลเขาได้แค่สิบเท่า แต่ถ้าเรารักษาศีลด้วยเราได้หนึ่งร้อยเท่าศีลเป็นตัวกำหนดความละเอียดของจิตในการเข้าพบพระพุทธเจ้า ไม่จำเป็นต้องรักษาได้ถึงห้าข้อ ขอให้พยายามทำได้เกือบทุกข้อก็ดี มันจะชินไปเอง คงไม่มีใครหรอกครับที่จะทำผิดตลอดเวลาทั้งห้ารักษาศีลนั้นเนี่ยเสมือนคนที่ใส่เสื้อผ้า
การข้อ
คนที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลย คือเราที่ไม่ได้รักษาศีล ย่อมไม่สามารถเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าได้ แต่ถ้าเราได้รักษาศีลก็เหมือนเราได้ใส่เสื้อผ้า ย่อมเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าได้ แม้บางครั้งศีลบางข้อมันขาด เสื้อมันก็ขาดก็เว้าไปบางจุดเท่านั้น ไม่ได้ทำให้ศีลมันขาดหมดเสื้อขาดทั้งหมดเลยนี่นา ฉะนั้นห้าข้อมันคงทำได้สักสามสักสี่สักสองสักหนึ่งก็ดี ก่อนสวดมนต์อย่าลืมรักษาศีล ถ้าไม่รักษาศีลไม่มีทางทำให้การสวดมนต์สำเร็จผล เด็ดขาด